City 1.0 ตัว V สีเทานมแบบนี้นะครับ หากันยากแต่ว่าหากันได้นะ ตอนนี้ที่นี่มีที่สามเหลี่ยมออโต้นะครับ ข้างหน้ามาดูไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ โปรเจคเตอร์โปรเจกใจนะครับ มาดูด้านข้างตัวรถ ตัวรถเป็นล้ออลลอยขอบ 16 นิ้วจากโรงงานนะครับโอบรัดด้วยยางสวยๆแบบนี้ รถเป็นกุญแจรีโมทนะครับ ไม่ต้องใช้อะไร แบบยุ่งยากนะครับเนี่ยภายในพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับขึ้นวิทยุแบบ MP3 มีมาให้นะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้เบาะเป็นเบาะผ้าสีดำสวยๆเลยอ่ะผู้โดยสารตอนหลังกว้างแค่ไหนไปดูกัน ด้านหลังความกว้างนั่งสบายครับสำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรที่ยุ่งยากครับ มา ข้างหลังมีที่นั่ง ให้ได้แบบนี้เลย นี่นั่งได้หล่อเหมือนกันไป ลูกค้าท่านใดอยากดูรถจริงๆนะครับ เข้ามาที่สามเหลี่ยมออโต้นะครับ เชิญครับ บ๊ายบาย